สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE หนึ่งเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับทุกคน โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ทุกๆคนน่าจะรู้กันอยู่ปกคลิปแล้วนะครับว่าผมจะมาแจกโค้ดกับเพื่อนๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างพิเศษกว่าทุกวันนะครับเนื่องจากวันนี้นะครับเป็นวันแม่นะครับเพื่อนๆเป็นวันแม่นะครับเพราะฉะนั้นทางเกม Reborn เนี่ยเขาก็ได้แจกโค้ดวันแม่นั่นเองครับเพื่อนๆผมครับ ก็อย่าลืมไปบอกรักแม่กันด้วยนะครับวันแม่นะฮะทุกคนแต่วันแม่นะครับไม่ได้มีวันเดียวนะครับทุกคน ทุกวันก็เป็นวันแม่ได้นะครับทุกคนบอกรักแม่ทุกวันนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยผมขอแจ้งข่าวสารนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนื่องจากผมอยากให้ทุกคนนะครับร่วมเล่นกิจกรรมทางแฟนเพจ Facebook ของผมนะครับทุกคนคืออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันนะฮะคือผมเนี่ยได้ทำการแจกเงินรางวัลนะครับ100 บาทนะครับ3รางวัลด้วยกันนะฮะมาจากทาง Razer Gold ครับทุกคนก็เป็นผู้สนับสนุนใจดีจากทางช่องเรานั่นเองเนี่ยคือเป็นช่องทางการเติมเกมนะครับที่ปลอดภัยเนี่ย 100% เลยเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เนี่ยทุกคน โอเคกติกานะครับมีอยู่ว่านะฮะคุณนะครับเข้าไปในแฟนเพจ Facebook ของผมนะฮะทุกคนเดี๋ยวนะครับ นี่ครับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE นะฮะ นี่ครับจะขึ้นหน้าจอนี้มาใช่ไหมทุกคนทุกคนไปถูกใจซะนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจของผมไว้ให้นะครับทุกคน มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ทุกคนก็ไปถูกใจกันซะนะฮะแล้วก็แค่เลื่อนลงมาครับ จะเห็นโพสต์หนึ่งนะครับที่เขียนว่าแจก100 บาท Razer Gold นะครับเหตุผลที่ชอบอนิเมะเรื่อง Reborn เพราะอะไรนะครับพร้อมรูปประกอบนะครับรูปภาพประกอบนั่นเองนะฮะแจก3รางวัลด้วยกันนะครับประกาศไลฟ์สดใน Facebook นะครับวันเสาร์ที่14ใน Facebook เวลาเนี่ยผมยังไม่แน่นอนนะเดี๋ยวผมพรุ่งนี้เนี่ยผมจะมาประกาศทีหลังนะครับเรื่องเวลานะครับทุกคนก็รอดูได้เลยครับทุกคน นี่ครับง่ายๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะครับทุกคนอย่างแรกต้องถูกใจแฟนเพจก่อนนะครับทุกคน ทำไมกดไม่ได้ล่ะนี้ เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับทุกคนแสดงความคิดเห็นกันซะ ก็แค่นั้นแหละแสดงความคิดเห็น แบบเพราะอะไรชอบ Reborn นะครับแล้วก็รูปภาพประกอบแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะตัดสินใจว่าใคร ถูกใจผมนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่ม1รางวัลด้วยนะฮะแบบสุ่มเลยนะครับเพราะว่าทุกคนน่าจะแสดงความคิดเห็นกันมาแบบตั้งใจแสดงความคิดเห็นมาเพราะฉะนั้น2รางวัลเดี๋ยวผมจะเป็นคนตัดสินเองส่วนอีก1รางวัลเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มแล้วกันนะครับทุกคนโอเค แจกโค้ดกันเลยครับไม่เสียเวลานะครับนี่เลยโค้ดใหม่ของทางแฟนเพจเขานะครับทุกคนนี่ฮะโค้ดพิเศษครับต้อนรับวันแม่แห่งชาติครับบอกรักแม่แล้วรับโค้ดรางวัลพิเศษได้เลยนะฮะบอกรักแม่หรือยังไม่บอกรักแม่เนี่ยไม่ได้โค้ดนี้นะครับทุกคน โอเค ไอผมขอก๊อปวางเลยแล้วกันนะฮะ นี่เลยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่และนี่ครับเพิ่มโอกาสได้ตัวละครเลยอ่ะอีบลีเคียวยากับโกคูเดระก็เข้าเรียบร้อยแล้วทุกคน เป็นตู้ rate up นั่นเองนะครับเพื่อนผสมพันธุ์กันมาเลยทีเดียวเชียวนะฮะ2ตัวแพ็คคู่นี้ใครอยากได้ก็ไปเปิดกันได้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไปไอ้นี่กันเลยครับ แลกโค้ดเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้นะฮะนี่ โปรไฟล์นะครับแล้วนี่เลยฮะ นี่นะครับกดแลกนะฮะแล้วก็ไปเลยครับ Ctrl V เลยครับอ้าวไม่ติดCtrl V เรียบร้อย โอเคโค้ดนะครับ 5 E 9 4 D F 9 9 E 6 E E O F A E ที่พูดมาทั้งหมดนะครับเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะฮะทุกคนตามนี้เลยแคปรูปภาพไปแล้วไปใส่กันนะครับบอกรักแม่ด้วยนะครับวันแม่นะฮะทุกคน โอเคผมตื่นเช้ามาผมก็ บอกรักแม่ผ่านรูปนะฮะทุกคน <laughs> เรียบร้อยทุกคน เอ้ยเรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อยังไม่ได้ใส่เหรอเมื่อกี้ผมยังไม่ได้กดใส่เหรอยังไม่กดแลกเหรอหน้าแตกเลยกู โอเคทุกคนอย่าลืมนะฮะกดแลกด้วยนะครับเอ้า แลกล้มเหลวใส่โค้ดผิด อุ้ย ลืมนะครับเพราะว่ามันต้องเอาช่องว่างออกด้วยนะครับทุกคนนี่แลกไปแล้วนะครับ แลกสำเร็จแล้วนะครับทุกคนทุกคนอย่าลืมเช็คให้ดีๆนะครับว่าช่องว่างเนี่ยมันถ้าก๊อปว่างเนี่ยมันจะมีพวกช่องว่างนะครับก็ไปลบๆด้วยนะฮะ เกือบไปแล้วผมเมื่อกี้นะครับเป็นตัวอย่างไปแล้วกันนะฮะน้องๆ โอเคสำหรับรางวัลที่ได้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ นี่เลยนะครับเพชรได้120เองนะฮะโอเคเรียบร้อยครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแจกโค้ดกันตามสไตล์ช่องเรานะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะครับทุกคนสำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ